สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศสวนหลังเฮือนอากาศดีดีค่ะแดดออกอุ่นๆลมพัดเย็นๆเนาะค่ะเนาะ มา กินกาแฟหอมๆอุ่นๆนำกันค่ะนำสวนหลังบ้าน อากาศดีขนาดเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้เด้อ สดชื่นค่ะ ว้ายดอกไม้อัน นำสวนเพื่อนบ้านนี่ออกสีม่วง กำลังงามค่ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเนาะยกกล้องอันหมุนไปหมุนมาแต่เหลียวไปแล้วมันเป็นสีม่วงเป็นช่อๆน่ะงามงามค่ะ แต่ละดอกก็ออกคนละอัน เวลาเนาะค่ะเนาะคนละวิธีอัน ช่วงเวลาของอันแต่ละต้นว่างั้นเถอะปะ เบิ่งก็เพลินดีเด้อค่ะ ต้นไม้ข้างหน้าเอ้ยนี่นำสวนเอ้ยนะคะ ปีที่ก่อนนั้นก่อนน่ะไปอัน holiday เพิ่น เอ้ยเฮอแฟนเอ้ยตัดออกเนาะค่ะเนาะตัดสั้นนะคะเอ้ยบอกเอาสั้นๆแฟนเอ้ยหั้นย้านแต่ว่ามันบ่ป่งย้านแต่มันบ่คืนย้านแต่มันตาย บ่ตายค่ะ กำลังน่ะขึ้นอันจีน้อยๆอะค่ะเต็มเลยค่ะนี่ เพิ่นอันปกติตัด 2 ปีเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะต้นไม้อันลำใหญ่เนี่ย แต่ว่า ปีนี้ปีก่อนเนาะค่ะเนาะปีก่อนเอ้ยมันเป็นปีใหม่แล้ว ก็เลยบอกให้แฟนนะเอาลงสั้นๆมันจังบ่ได้ตัดดูเอ้ยบอก ตัดไปตัดมาจนเหียนเหลือแต่ลำค่ะ <laughs> แฟนเอ้ยหันนั่น <laughs> เว้าแล้วเว้าอีกเว้าแล้วเว้าอีกแฟนเอ้ยตุ๊กตาโตคือเฮาตัดสั้นแท้บ่ว่าหั่น มันก็น่ะคืนบ่ต้นไม้น่ะบ่ว่าหั่น คืนเอ้ย <laughs> ตุ๊กตาว่าคืนค่ะว่า <laughs> คืนค่ะเลยนะคะเว้านำแฟนก็ได้มันก็บ่เหลียวเบิ่งมันก็หัวคืนค่ะแน่ใจแน่ใจ 100% เลยบอก คืนนี้เลยนะคะ <laughs> เป็นอันที่อันเป็นจีน้อยๆขึ้นกำลังเขียวงามค่ะ มื้อเช้านี้เพิ่นก็เห็นมันก็บอกว่าคืนนี้หลีเนาะเฮ้ยประมาณ ของตัวเว้านี่คืน ฮัลโหล มื้อนี้มันเป็นวันอีสเตอร์เนาะค่ะเนาะวันกินไข่ เบิ่งอัน ญาติพี่น้องมาเยี่ยมกันเนาะค่ะเนาะเต็มญาติพากับพาผู้อุ้ยแม่อุ้ยย่างมันอากาศดีหลายค่ะ หลังเฮือนเอ้ยนี่มันเป็นอัน ทางย่าง ไปนำอันปาร์คใหญ่พุ่นน่ะค่ะ กว้างเด้อค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็เป็นคนที่พันอยู่แถวนี้หรอกค่ะที่ออกไปทางหลังเพราะมันเป็นอันมันมีแต่บ้านคนเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าคนบ่ฮู้จักเพิ่นก็บ่เข้ามาย่างค่ะส่วนมากสิเป็นคน แถบนี้แล้วก็พากันย่างแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกจะวุ่นวายอยู่เพราะว่าอัน อากาศดีแล้วก็มันเป็นวันครอบครัวเนาะค่ะเนาะวันอีสเตอร์ วันกินไข่วันวาดรูปไข่แต่งไข่เนาะค่ะเนาะเอากินไข่งานประเพณีกินไข่ว่างั้นเถอะไป ต้มไข่ค่ะ ต้มตุ๊กตาก็ได้มาไข่อัน หมู่เอามาเฮอค่ะแถบนึง ต้มแล้วค่ะเอ้ยก็ได้ต้มแล้วก็กินกับแฟนเอ้ยมื้อเช้านี้กินแล้ว แต่ว่าแฟนเอ้ยเพิ่นบ่ได้หยุดเพิ่นไปซอยหมู่เพิ่นเอ็ดอัน เอ็ดบ้านเนี่ยค่ะสิ้นเดือนนี้เพิ่นได้ย้ายออกมันก็เลยต้องไปก็บ่แม่นต้องดอกค่ะคือช่วยกันอยากให้มันแล้วกลับมาก็ดึกพุ่นล่ะค่ะ แต่เอ้ยก็เอ็ดอันกินมื้อเช้านี้แต่เช้าละ2คน กับกาแฟต้มไข่ แต่ว่าบางอันครอบครัวมันก็มีการวาดรูปไข่เนาะค่ะเนาะเอาสีมาแล้วก็พากันแต้มรูปวาดแล้วก็ทับกินค่ะบางคนมันก็บ่ทับก็แล้วแต่เนาะค่ะคือมันเป็นวันครอบครัววันมาหากันว่างั้นปะ คนที่เพิ่นบ่ได้มาหาญาติยาวนานมันก็มาเนาะค่ะเนาะเป็นเยี่ยมกันว่างั้นเถอะ ได้ของขวัญค่ะซื้อของขวัญด้วยกัน ก็แล้วแต่เฮานะทำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแบบประเพณีว่างั้นเถอะปะลางคนมันก็เคร่งลางคนมันก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะลางคนก็บ่ได้เอ็ดเตอเอ้ยก็บ่ได้เอ็ดเตอค่ะแต่ว่าเอ้ยก็ต้มไข่กินอยู่ไข่นี่มันกินอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะไข่ต้มนี่ก็มื้อเช้านี่กินผู้ละสองลูกปกติก็กินผู้ละลูกหรอกค่ะแต่ก็บ่บ่อยค่ะกินหลายๆก็บ่คักเนาะค่ะเนาะแต่แล้วเพิ่นก็บ่ได้กินเยอะก็เลยกินกาแฟเพิ่นก็กินอาหารเช้าอันประจำเพิ่นน่ะค่ะโยเกิร์ตกับกล้วยกับพวกไอ้ข้าวตากแห้งเนาะค่ะเนาะพวกผลไม้ตากแห้งแล้วก็เลยอันไปหาหมู่เพิ่นค่ะแต่เช้าค่ะเอ้ยก็มื้อนี้ว่าน่ะบ่ได้ออกบ้านก็เลยมาออกค่ะบ่ได้ตั้งใจไปกับลูกสาวกับหลานสาวเพิ่นมาสวนอีกเทื่อนึงก็เลยไปเมื่อวานนี้ก็ไปเด้อค่ะเมื่อวานไปในเมืองมื้อนี้ว่าน่ะไปแถวอันเซ็นทรัลใกล้ๆบ้านอันเนาะค่ะเนาะขี่รถไปประมาณสักรถบัสประมาณครึ่งชั่วโมงก็พากันไปค่ะเอ้ยก็เลยไปนำเพิ่นเพราะว่าอากาศดีหลายมาไปย่างนำกันแบบว่าพอดีเมื่อวานนี้เพิ่นซื้อของมาอันสาวน้อยดอกค่ะเพิ่นซื้อของมาบัดนี้แล้วของข้างในมันห่อพลาสติกอย่างดีเลยค่ะของมาจากโรงงานเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นขายนำร้านจ้ะเด็กน้อยวัยรุ่นบัดนี้เปิดมาข้างในแล้วมันเลยชิ้นส่วนมันบ่ตรงตามที่อันเขาบอกก็เลยเอาไปคืนเพิ่นอันร้านอยู่แถวบ้านเอ้ยนี่มันเกลืออยู่แต่ว่าไปฮอดแล้วมันร้านปิดทั้งเซ็นเตอร์เลยค่ะทีแรกว่าบ่ได้ปิดนึกว่าเป็นบางร้านเปิดบัดไปแล้วเขาติดประตูข้างหน้ามันปิดหมดเลยคนก็ผิดหวังหลายคนนะคะ <laughs> ที่ไปรุ่นเดียวกันนะนั่งกันไปก็เต็มรถบัสนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นงานอันพากันย่างว่ากันเด้อไปย่างแด่ออกกินข้าวข้างนอกแด่เนาะค่ะเนาะงานครอบครัวมาเยี่ยมครอบครัวซิคนก็เยอะค่ะมื้อนี้ก็เลยจากนั้นก็เลยอ่ะได้ไปแล้วมันแล้วต่อรถอันเมโทรไปอีกสัก15นาทีก็ฮอดนำตัวเมืองเนาะค่ะเนาะก็เลยพากันไปตัวเมืองต่อค่ะมื้อนี้เอ้ยก็เพิ่งเข้ามาแล้วมาต้มกาแฟกินนี่เด้อค่ะก็เลยหิ้วอันนี้ออกมาว่าน่ะอัดคลิปอันกินกาแฟแล้วว่าน่ะไลฟ์จักหน่อยค่ะเอ้ยก็ได้ตามสไตล์เอ้ยนี่บ่ค่ะอากาศดีหลายเนาะค่ะเนาะก็เลยนั่งกันกินกาแฟกันก่อนวันนี้พอดีลูกสาวเพิ่นไปแวะอันซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ไปกับเอ้ยเนี่ยค่ะก็บ่ได้ซื้อแต่เยอะเพิ่นก็ซื้อหั้นซื้อนี่น้อยนึงแล้วพากันออกมาบัดนี้บัดหลานสาวเพิ่นอันซื้อหมากโมมาค่ะหมากโมหน่วยบักใหญ่มันก็หนักหลายกิโลอยู่แล้วเอ้ยว่า <laughs> บัดนี้ละแม่เพิ่นละอุ้มบัดนี้ลูกเพิ่นเลยอยากอุ้มแม่ก็เลยให้อุ้มก็เลยอันบัดนี้ย่างไปย่างมาเพราะว่าอันว่าหมากโมมันหนักว่าแม่ยานแม่หนักลูกละอุ้มไปแล้วว่าน่ะไปขึ้นรถอันรถแทรนเนี่ยค่ะเมียเหียนมันก็เก้อๆแล้วก็ป้ายเดียวเธอเอ้ยเลยบอกมาย่างกับยายกับแม่นี่ว่ะบ่ย่างเพิ่นบอกหั่นขึ้นรถไปดีกว่าเพิ่นว่าเพิ่นเลยไปซะ เอ้ยยังใส่ให้ฟังค่ะ อันเด็ก อันสาววัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ ใส่กระโปรงบานอันขายาวๆ ซะ อันเด็กน้อยลูกครึ่งอะนะคะ ก็เหลียวไปก็เป็นตาแพงเด้อค่ะ ก็น่ารัก เพิ่นกำลังวัยกำลังเป็นสาว อันสาวอ้อๆ เนาะค่ะเนาะ กำลังมีความคิดเห็นส่วนตัว เพิ่นก็เลยเอาหมากโมนำแม่เพิ่นอยู่นำตะกร้าหั่น ทีแรกเพิ่นก็มาหิ้วของเอื้อยหน่อยหนึ่ง ของยายหน่อยหนึ่ง เอื้อยตุ๊กตาเลยบอก บ่เป็นตายายจั่งหิ้วเอา เพราะมันบ่ได้หนัก เอื้อยซื้อของมาหน่อยหนึ่งมาเฮือนนี่ค่ะ วันนี้เพิ่นเลยไปหิ้วเอาหมากโมนำแม่เพิ่น มันมีถุงเฮอต่างหาก เพิ่นหิ้วไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ เพิ่นบอก <laughs> แล้วไปขึ้นรถแทรมนั่นนะคะ รถไปก่อน ป้ายเดียวค่ะ แต่เอื้อยเลยบอก เอ้า โอเค เพิ่นฮอดบ้านก่อนกันว่ะ ก็เลยย่างมากับลูกสาวคุยกันมา เพิ่นก็ไปของเพิ่นก็ปลอดภัยดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปมาเพิ่นฮู้จักความหมดแล้ว เพิ่นดูแลตัวเองได้ว่างั้นเถอะปะ แล้วอีกอย่างมันบ่ได้ไปไกลเนาะค่ะเนาะ ป้ายเดียว แล้วก็เพิ่นก็ลงเสียค่ะ เธอเลยพากันย่างมา อากาศเพิ่นดีดีค่ะ ก็คุยกันมาเลย เอื้อยก็เข้าเฮือน อันลูกสาวเอื้อยเพิ่นก็ไปเฮือนเพิ่น ก็เลยซื้อหมูว่าเพิ่นน่ะมาทอด ทอดหมูแดดเดียวนะคะ ทอดหมูอันที่ว่าเอามาขยำขยำหมักไว้แล้ว แล้วผึ่งแดด เพราะมันพอดีแดดออกช่วงหน่อยหนึ่ง ก็จักหน่อย เพิ่นว่าแล้วจั่งเอามาให้กินเด้อ เพิ่นบอก <laughs> เอื้อยก็เลย เออ เอา โอเค ว่าเฮาน่ะไปอันอัดคลิปกินกาแฟก่อนว่า จั่งเทื่อเฮาน่ะไลฟ์ ก็ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อันนี้คุยเล่าให้ฟัง มันเป็นอันวิถีชีวิตแม่บ้านทางนี้ค่ะ ก็มีแต่ความสุขตามสไตล์ของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน ชอบแบบใด เอ็ดตะเหลือใดก็ทำค่ะ ทำที่เฮาทำได้เนาะค่ะเนาะ กาแฟเอื้อยก็หมดไปแล้วเด้อค่ะ อีกถ้วยหนึ่งนี่ หมดละ ก็พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ คลิปพามากินกาแฟก็บ่สั้นไปบ่ยาวไปแม่นบ่ค่ะ สั้นไปก็ไหลอยู่ ยาวไปก็เกินไปเนาะค่ะเนาะ บ่มีเรื่องเว้าเยอะ อ่ะ ให้เพื่อนๆ มีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็มีแต่คำว่าขอบคุณที่มาทักทายเอื้อย Tutaphafan ค่ะ คุยกันม่วนๆ ค่ะ ตามสไตล์อันแม่บ้านต่างแดนเนาะค่ะเนาะ มีแต่ก็คุยให้ฟังอันแบบคลายเครียดนะคะเด้อ บ่ต้องไปหนักสมอง พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีค่ะ